สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล Agriculture Life Style Channel สวนศรีนาไม้ผล ช่องวิถีเกษตรกร ในคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงกิ่งตอนลำไยลงถุงดำ ต้องดูแลหรือต้องทำอะไรยังไงบ้างเพื่อให้กิ่งพันธุ์รอดตายและได้กิ่งพันธุ์ หลังจากคุณดูคลิปนี้จบคุณก็สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงครับ และนำไปประยุกต์ใช้ ส่วนเนื้อหาจะมีอะไรยังไงบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ หลังจากที่เราทำการตอนกิ่งไปแล้ว ประมาณ 60 วัน เมื่อรากกิ่งพันธุ์ลำไยเดินดีแล้ว ก็ให้ทำการตัดและนำมาลงถุงเพาะชำได้เลยครับผม โดยเราจะทำการตัดบริเวณใต้ตุ้มตอนลงมา 1 นิ้ว หลังจากนั้นก็ให้ทำการแกะตุ้มตอนออก โดยระมัดระวังไม่ให้รากเขาขาดหรือกระทบกระเทือนครับผม เรามาดูอัตราส่วนดินผสมในการใช้ปลูกครับ เราจะใช้ดิน 3 ส่วน ปุ๋ยคอก 1 ส่วน และเสริมด้วยกาบมะพร้าวแห้งครับผม และถุงเพาะปลูก ทางสวนเราเลือกใช้ขนาด 5x10 นิ้วครับผม ที่สวนเรานิยมอนุบาลต้นพันธุ์ไว้ประมาณ 7-8 เดือน ก่อนจะนำลงไปปลูกที่สวนครับผม เพื่อว่าเราจะได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงและทนแรงได้ดี เมื่อหลังจากที่เราปลูกไปแล้วครับผม อัตราการรอดตายก็แทบจะ 100% เลยครับผม ใส่ดินที่ผสมแล้วลงในถุงดำประมาณ 4-5 ถ้วย ดังที่คุณเห็นในคลิปนี้ หลังจากนั้นให้วางกิ่งพันธุ์ลงตรงกลาง วางให้ได้ศูนย์กลางครับผม แล้วใส่กาบมะพร้าวไปประมาณ 1-2 กำมือ กลบด้วยดินซ้ำอีกครั้งครับผม และให้ทำการขยับถุงเพื่อให้ดินแน่นครับผม ดังที่คุณเห็นในคลิปนี้ และให้ใส่ดินไปเรื่อยๆ จนเต็มถุงดำครับผม พยายามจัดลำต้นให้อยู่ตรงกลางเสมอ กบดิน ไปเรื่อยๆจนกว่าเต็มถุงและได้ให้ได้ระดับ ขยับปากถุงบ้างในบางเวลา เพื่อให้ดินแน่นครับผม หลังจากนั้นก็ให้ปักไม้เพื่อช่วยพยุง กันลมพัดลมกระแทกดังคุณเห็นในคลิปนี้ ปักไม้ลงไปให้ห่าง จากต้นประมาณ 2-3 นิ้วครับผม โดยปักลงไปประมาณ 3 นิ้ว อย่าปักลงไปลึกจนเกินไป และไม่ให้ไปโดนรากของกิ่งพันธุ์ครับผม หลังจากนั้นก็ให้ใช้เชือกผูก ให้แน่นครับผม และทำการ เอากิ่ง ใบลำไยออก โดยเหลือไว้ 25% เหมือนดังคุณเห็นในคลิปนี้ เพื่อให้กิ่งลำไยเลี้ยงต้นลำไยต่อไปครับผม โดยกิ่งพันธุ์ลำไยเราทำการแช่น้ำไว้ ก่อนจะนำลงถุงเพาะชำ คุณจะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็ได้ครับผม และด้านหลังที่คุณเห็นเมื่อกี้ใบสีเขียวๆนั้นคือต้นสัก เราเพาะไว้ปลูกเองที่สวนครับผม ทางสวนเรายังปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจด้วยครับผม ให้ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบครับผม โดยตรงในส่วนนี้คุณแม่ผมจะเป็นคนสาธิตครับ ในขณะที่คุณแม่ผมสาธิต ผมก็จะอธิบายการ อนุบาลและการดูแลกิ่งพันธุ์ลำไยครับผม หลังจากที่เรานำลำไยลงถุงดำไปแล้ววันแรกรดให้เปียกชุ่มครับผม หลังจากนั้น ให้รดวันเว้นวัน อีกประมาณ 2 สัปดาห์ครับผม หลังจาก 2 สัปดาห์ไปแล้ว คุณสามารถรดน้ำกิ่งพันธุ์ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ครับผม ให้นำกิ่งพันธุ์ที่เราอนุบาล ไว้ใน โรงเพาะชำ หรือติดสแลน บังแดดให้กิ่งพันธุ์ด้วยครับ
เบาๆนะครับเบาๆนะ
หลังจากที่เรานำกิ่งพันธุ์ลำไยลงถุงดำใน 1 เดือนแรก คุณอาจจะเห็นว่าใบลำไย ของกิ่งพันธุ์นั้น หลุดร่วงออกไปหมด ก็ไม่ต้องตกใจครับผม หลังจากที่เขาหลุดร่วงไปแล้ว เขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่อีกครับ ให้รดน้ำดูแลรักษากิ่งพันธุ์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ 3 เดือน คุณสามารถใช้น้ำหมักชีวภาพ หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมน้ำลดกิ่งพันธุ์ลำไยได้ครับผม เป็นการกันปลวกไปด้วยในตัวครับผม อัตราส่วนที่ผสม น้ำหมัก 4-5 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรครับ เรามาดูกันต่อเลยครับ นี่คือกิ่งพันธุ์ที่อนุบาลมาแล้ว 5 เดือนครับผม ก่อนจากกันวันนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่มไลค์หรือปุ่ม Subscribe หลังจากนั้นให้คุณกดกระดิ่งซ้ำอีก1ครั้งและกดเลือกทั้งหมดครับ และคุณจะไม่พลาดในการลงคลิปใหม่จากทางเราครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญครับผม